ขอกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงครับ คารวะครูทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาวิชารามทุกท่านครับ ครับผมพิเชษฐ์บุญวิรุณนะครับ หรือชุนจางคลายจากจังหวัดภูเก็ต อายุ ห้าสิบ ปี ปัจจุบันเป็นนักศึกษาวิชาปีที่สี่ครับ วันนี้จะขอ ขอโอกาสมาส่งการบ้านนะครับ ก็น่าจะอยู่ในหมวดของอริยศีลนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ศีลมันศีลมันพร่องมันมันด่างมันขาดอะไรเงี้ยนะครับ คือผมเคยผมเคยตั้งศีลเอาไว้ว่า ผมจะไม่ไม่ทำหรือไม่พูดอะไรที่จะไปเพิ่มความกดดันให้ผู้อื่นโดยไม่จำเป็นนะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเออคนเรานี่มันสร้างความกดดันให้กันและกันเยอะมากในโลกใบนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นอีกคนหนึ่งที่ไปเพิ่มแรงกดดันให้คนอื่น โดยที่ไม่จำเป็นนะ เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ย จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเดินเข้ามาถึงในซอยบ้านผมอ่ะ ซึ่งมันเป็นซอยที่ลึก แล้วก็เข้ามาถึงไม่ได้ง่ายๆนะ คือซอยบ้านผมนี่มันคือจากหน้าหมู่บ้านเข้ามาต้องเข้ามาหลายหลายเลี้ยวหลายหลายซอยอ่ะกว่าจะมาถึงซอยบ้านผม แล้วเป็นซอยทางตันด้วยนะ ขณะที่ผมกำลังเตรียมออกรถไปส่งของที่บริษัทขนส่ง เขาก็เดินเข้ามาถึงแล้วเขาก็มาบอกว่ามาพนมมือ แล้วก็บอกว่าลุงลุงเรียกผมลุงเนี่ยนะ <laughs> ลุงลุงขอขอเงินกินข้าวหน่อย คือมาเขามาหาลูกสาวแล้วยังไม่เจอกันอะไรอย่างนี้นะ ผมก็เอ๊ะมาถึงนี่ได้ยังไงเนี่ยนะ แต่ว่าคือผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ ผมแค่ว่า เอ้ย เราไม่ได้มี คือผมไม่ได้พกเงินติดตัว เงินจะอยู่ที่แม่บ้าน ผมก็เลยอ่ะลองถามแม่บ้านดูนะครับ แม่บ้านก็ก็มีท่าทางสงสัยเหมือนกันแหละ ว่าเออมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเพราะว่าเรากำลังรีบจะออกไปส่งของด้วยนะครับ แม่บ้านก็เลยก็เลยบอกว่า ถ้าหิวข้าวเนาะก็ไปหาตรงที่ร้านร้านอาหารเนี่ยร้านข้าวร้านอาหารจะดีกว่าเนาะอะไรเงี้ยก็บอกบอกเขาไปอย่างนั้นนะครับ เออ แล้วก็เราก็ไปส่งของกันนะครับแต่ว่าในระหว่างที่ขับรถไปเนี่ย ผมก็ไปพูดอะไรที่มันไม่ควรพูดนะ กับแม่บ้านนี่แหละ ตามสันดานเก่าๆของผมอ่ะ ไอ้ปากที่มี มีปากหมาปากเหม็นอะไรของผมนี่แหละนะ พูดออกไปปุ๊บ ทีแรกเราก็นึกว่าเราก็แค่กระแสะกระแสะ เฉยๆนะปรากฏว่าแม่บ้านเงียบไปเลยครับเงียบนิ่งไปเป็นนานเลยระหว่างที่นั่งอยู่ในรถ เอาแล้วก็เริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ย สงสัยต้องมีอะไรผิดปกติแน่เราก็เลยมาสำรวจอ๋อเรานี่ มันไปพูด ใช้คำพูดใช้วาจาแบบเดิมๆของผมที่มันเสียดสีอ่ะมันเชือดอ่ะมันทิ่มมันแทงอ่ะว่างั้นเถอะ นั่นแหละ โอ้พอเรารู้ตัวเรารู้สึกโอ้ เอาอีกแล้วเรา <laughs> เนี่ยคือมันมาตอนเผลอผมนึกถึงคำพ่อครูนะที่บอกว่าอย่าเผลอใจอย่าห่างใจ เนี่ยเราเผลอปุ๊บไอ้ กิเลสตัวเดิมๆของเราที่มันยังไม่หมดเนี่ยนะมันก็ มันก็ ทำให้เราทำอะไรแบบเดิมๆเนี่ยเรารู้สึกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันโอ้ใช้ไม่ได้เลยนะ เออ แล้วก็นั่งนึกทบทวนตัวเองแบบขับรถไปด้วยความเงียบงันนะทั้งคู่เงียบทั้งคู่เลยวันนั้น <laughs> นะ โอ้ยใช้เวลานานอยู่เหมือนกันว่ากว่าจะแบบว่าเออทำใจให้มัน สบายๆได้แล้วเข้าใจสุดท้ายมันต้องมามาล้างออกตรงที่ว่าโอ้ นั่นแหละกิเลสมันยังมีอยู่จริงนะครับ กิเลสมีจริงมันก็มีฤทธิ์มีแรงมีครอบงำเราแล้วก็ทำให้เราทำอะไรผิดๆทำอะไรเร็วๆทำผิดศีลได้ นะโดยที่เราไม่ทันระวังตัวเพราะฉะนั้นก็ มันก็พลาดไปแล้วนะเราก็สำนึกผิดยอมรับผิด อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นแล้วนะเราก็ ตั้งใจใหม่ ตั้งใจใหม่คราวหน้าก็จะพยายามไม่เผลอใจไม่ห่างใจ สังวรศีลข้อนี้เอาไว้ให้ดีนะครับเผลอพูดผิดไปนิดเดียวนั่นแหละโอ้โหเป็นเรื่องเลยครับ <laughs> ก็จะขอ ส่งการบ้านประมาณนี้ครับ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะคุณรู้ชุน เอ้าแม่บ้านท่านรับก็เป็นเป็นวิบากของแม่บ้านนะที่ต้องรับ ค่ะส่วนเราก็มาสำนึกของเราแล้วก็ตั้งจิตแก้ใหม่เนาะส่วนแม่บ้านท่านจะไปทุกข์ก็เป็นเป็นวิบากของแม่บ้านนะที่ท่านไปทุกข์เพราะว่าเราก็เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ท่านทุกข์แต่ท่านทุกข์ก็เพราะท่าน ท่านรับของท่านเองนะคะ ท่านก็ได้ชดใช้ในส่วนที่ท่านได้ทำมานะคะ ค่ะ เออ แต่ก็ดีแล้วล่ะเราก็มาสำนึกว่าเออเราก็มีส่วนตรงนั้นเราก็มาสำรวมมันก็เป็นวิบากของเราเนาะที่เราจะต้องได้รับในครั้งต่อไปนะคะถ้าเราทำ ค่ะ ไม่มีใครทำดีทำร้ายให้เราได้ใช่ไหมคะนอกจากตัวเราเองค่ะ
ใช่ครับ
ก็ <laughs> เพราะฉะนั้นแม่บ้านท่านจะงอนเราหรือว่าไม่พอใจเราก็เป็นเป็นเป็นวิบากของแม่บ้าน <laughs> น้องเอได้ยินพี่อ่อนพูดหรือเปล่า วิบากของเอต้องรับเองนะคะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะคุณรุชที่โสยิ้มเลย
จะได้ทำค่ะ
มัน
จะมาอธิบายก่อนค่ะ
อ่า พาดพิง
คือคือวันนั้นไม่ได้งอนหรือน้อยใจนะคะ แต่เห็นว่าบรรยากาศมันไม่ดีอะค่ะ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตะลึงทอง นิ่งดีกว่าค่ะ ไม่ไม่ได้มีความคือสิ่งที่ชุนพูดน่ะจะถูกจะผิดมันก็คงอยู่ที่ใจเอนั่นแหละค่ะว่าเอพิจารณามันแบบไหน แต่ว่าในวันนั้นที่เงียบอะค่ะ ในความเงียบของเออะเอมีความรู้สึกว่าพูดต่อก็เหมือนแก้ตัว ยังไงมันไม่เป็นคำอธิบายหรอกค่ะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเงียบไว้ดีกว่า แต่เอก็ไม่รู้นะคะว่าความเงียบของเอคือคือเอเงียบเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะ เกือบชั่วโมงนะชุนนะ คือความเงียบของเออะมันทำให้ชุนอะ มีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งแต่ถามว่าวันนั้นตอนที่ชุนพูดประโยชน์ที่ชุนพูดอะถามว่าเอรู้สึกไหมเอก็รู้สึกค่ะ แต่พอเอรู้สึกเสร็จก็คิดแล้วว่า พูดไปมันก็มันไม่ได้อยู่ในจังหวะที่ที่ควรจะพูดอะไรเลยอะค่ะพอไม่พูดอะไรเลยเอก็ใช้วิธีเงียบอะค่ะ เผอิญอาจจะเงียบนานไปหน่อยเงียบเป็นชั่วโมง <laughs> มันคงดูผิดปกติเออะค่ะ ก็มาอธิบายเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เล่าให้ฟังอีกนิดนึงครับ
เห็น
คือบรรยากาศแบบนี้ในบ้านเรา มันมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นนานแล้วนะ เมื่อก่อนมันมีอยู่เรื่อยๆแหละ เดี๋ยวทะเลาะกันอะไรนิดอะไรหน่อย มันก็จะแบบมันจะเงียบเงี้ย เงียบแล้วก็ไม่มีใครพูดอะไรเลยไปนานๆเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นนานแล้วไง ไม่ได้เป็นนานแล้วเมื่อวันก่อนมันเป็นขึ้นมาว่าผมก็รู้สึกว่ามันผิดผิดปกติไป <laughs> ครับผม
พอเฉงฟังตอนแรกเฉงฟังพี่ชุนเนี่ยเฉงก็เป๋ไปหน่อยนึงเพราะว่าเมื่อเช้าฟังเรื่องน้องสาวนะแล้วก็ประโยชน์ของการมีคนคู่นี่ดีอย่างนี้นี่เองมันเป็นกระจกสะท้อนเนอะคือเหมือนกับพฤติกรรมอะไรออกไปเนี่ยแน่นอนว่าการที่ อยู่ร่วมกันนานๆเนี่ยมันจะรับรู้อะไรได้เร็วสัญญาณอะไรเล็กน้อยก็จะรับรู้ได้เร็วพอเขา มีปฏิกิริยาเอ๊ะเราทำอะไรผิดหรือเปล่ามันจะเป็นตัวสะท้อนที่ดีให้เราได้ทบทวนแล้วก็เออประโยชน์ของคนคู่เป็นแบบนี้นี่เองไม่น่าหลายคนอยากจะมาอยู่ที่จุดคนคู่ที่แบบ พัฒนาไปร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะพอพี่เอมาพูดเนี่ยคดีพลิก <laughs> คือต่างคนมันคนละเรื่องกันไงแต่คือโจทย์โจทย์ที่สำคัญคือพี่ชุนตั้งศีลเรื่องนี้แล้วพอ พอมีอะไรที่รู้สึกมันก็รู้สึกแล้วล่ะว่ามันไม่ดีเพียงแต่มันมีเวลาทบทวนเยอะไงเพราะเหตุการณ์มันช่วยคือมีเวลาทบทวนเยอะ ก็ทำให้ มา ทบทวนเรื่องตัวที่ตัวเองตั้งศีลไว้มันก็เลยเจอความละเอียดในตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆมันไม่ใช่เรื่องคนคู่หรือการที่จะมีคู่หรือไม่มีแต่มันคือเรื่องของการที่เราตั้งศีลในแต่ละเรื่องแล้วเราใคร่ครวญมีเวลาที่ได้ใคร่ครวญและทบทวนเราก็แบบเออเนี่ยถ้าพี่เอไม่มาต่อเดี๋ยวเฉงจะพูดไปอีกทางเลยนะ กำลังเออจริงๆเราต้องมีมิตรดีนะในการที่เราถึงจะจะหากันเจอว่าเอ๊ะสุดท้ายเราเรามีเรื่องอะไรที่ยังติดค้างหรือยึดติดอยู่ที่ยังมีเหตุอะไรพวกนี้ค่ะพอฟังพี่เออจริงด้วยไม่เกี่ยวเลย <laughs> มันแค่แต่ละคนอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันแต่ต่างคนต่างก็คิดในมุมมองของแต่ละคนค่ะก็เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องชุนก็ต้องขอบคุณเหตุการณ์นะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่า โอ้มันยังอยู่ มันอยู่ลึกจริงๆ ลึกมากๆ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่โผล่มาอีกเลย มันจะนอนสงบนิ่งอยู่นั่นแหละ ก็ ก็ต้องขอบคุณนะสถานการณ์นี้ ก็เหมือนอย่าง อย่างพี่ก็เหมือนกัน เนี่ย ตอน ตอนที่กำลังนั่งรับส่งการบ้านอยู่เนี่ยค่ะ แล้วคือยาย ยาย ยายข้างบ้านน่ะ ท่านก็เห็นว่าพี่มาอยู่ที่ ที่กระท่อมเนี้ยคนเดียว ซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นคือ คือท่านทั้งหลายเลยเนี่ย เขาจะคิดว่ามัน มัน มันน่าเป็นห่วง มาอยู่คนเดียว ไม่มี ไม่รู้จะคุยกับใคร ไม่รู้จะทำอะไรกิน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกท่านไว้ว่า เอ่อ ถ้า ถ้ามีปัญหา ถ้ามีธุระจะเดินไปหาเอง <coughs> ทุกคนไม่ต้องมา แต่เราอ่ะไม่ได้อธิบายว่าที่ไม่ต้องให้ทุกคนมาน่ะ เพราะอะไร ทีนี้ <laughs> ท่านก็ยังอดห่วงเราไม่ได้อยู่นั่นแหละ ก็เหมือนกับพอเราบอกว่าอย่าทำ เขาจะทำ <laughs> เขาจะพาขนมหวานกาแฟอะไรต่อมีอะไรมาบอกว่าไม่เอาไม่กินนะ เขาก็บอกแล้วกินอะไรก็บอกไป บอกว่าไม่ต้องมานะ กลางวันเนี่ยจะอยู่คนเดียวจะทำงาน ก็เหมือนเหมือนเหมือนกับว่าพอเราสั่งเนี่ยเขาก็จะ เอ๊ะ มันทำอะไรนะ มันอะไรนะ อยากรู้ไง แล้วเมื่อกี้ก็เดินกันมาสองท่าน ก็ประมาณว่าคุยกันมาดังลั่นแล้วจะมานั่งคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าขุ่นขึ้นมานิดๆบอกอะไรเนี่ย พอ พอบอกว่าอย่ามาอย่าทำนี่จะทำตรงกันข้ามทุกอย่าง ก็เลยพอมาเขาก็ส่งเสียงมา พี่ก็เลยปิดไมค์แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยนะ วันนี้นะ มีงานต้องทำนะ นั่งทำอยู่อย่างเงี้ย เขาก็มาดูมันคืออะไร ก็มาบอกเอาให้ดู ให้ดูเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาบอกทำอะไรบอกไม่รู้จะอธิบายก็ยังไงบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกรายการทีวีนะ แล้วถ้าถ้าเรานั่งคุยกันเนี่ย มันจะเข้าไปในทีวีนี้นะ แล้วที่มันก็แคบมันก็ต้องมานั่งกันอยู่ตรงเนี้ยนะ กลับกันไปก่อน <laughs> แล้วก็ก็ ทำหน้างงๆกันอยู่สักครู่บอกว่ากลับไปก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปคุยด้วยกลับไปก่อน <laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมัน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 เหมือนเรายังขุ่นๆน่ะบอกเอ๊ะ สั่งแล้วนะบอกแล้วนะยังจะยังจะไม่ทำตามอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์เราก็ยังคิดว่าเออ เราเราไม่น่าจะขุ่นแล้วนะแต่เอ๊ะนิดเดียวก็ยังขุ่นอย่างเงี้ยเราเราก็ต้องมา มาดูว่าเออ ไอ้ที่เราประมาทประมาทว่าเราได้แล้วนะเราได้แล้วนะมันมันอาจจะไม่จริง <laughs> เหมือนอย่างน้องชุนว่าแหละถ้าเราเผลอเราเผลอแล้วก็จะออกมาอย่างเงี้ย ก็นึกสงสารเมื่อกี้เขาเดินกลับไปเขาก็เขาก็เขาก็เดินบ่นกันไปสองตายายสองตา <laughs> สองตาก็เดินบ่นกันไปว่ามันอยู่ยังไงทำไมมันนั่งคุยกับอะไรนั่นน่ะมันพูดกับใครนั่นน่ะ <laughs> ค่ะก็ก็ประมาณนี้ค่ะค่ะเชิญน้องออนค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะคุณลูชุนค่ะเราจะไปต่อที่พี่เอี้ยงเลยนะคะ